สวัสดีค่ะ จิ๊บ Audiocity นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไมโครโฟนระดับตำนาน ตัว SM58LC จะเป็นไมโครโฟนที่เหมาะสำหรับการแสดงทุกประเภท ให้เสียงที่อบอุ่นชัดเจน รูปแบบการรับเสียงเป็นแบบ cardioid ตัดเสียงจากรอบข้าง และลดการเกิด feedback เพื่อไม่ให้เสียงไมค์หวีดหอน พร้อมทั้งยังมี pop filter ช่วยลดเสียงลมและลมหายใจได้เป็นอย่างดีค่ะ SM58LC จะเป็นไมค์ตะแกรงสีเงิน แล้วก็ตัว body จะเป็นโลหะทนต่อการใช้งานค่ะ และตอนนี้ยังมีรุ่นใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นตัว Limited Edition ก็คือ SM58 Black ดีไซน์พิเศษเพิ่มความเรียบหรู และมีสไตล์โดดเด่นด้วยโทนสีดำทั้งตะแกรงและ body ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สวัสดีครับ ผมพิมพ์ Audiocity ครับ อีกหนึ่งรุ่นก็คือ SM58 Pride Month นะครับ เอาใจเพื่อนๆชาว LGBTQ นะครับ ตัวไมค์มีสีขาว โดยมีลวดลายสุดพิเศษ แบบโฮโลแกรมพร้อมข้อความ Loud and Proud ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ ที่สำคัญ 2 รุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ
สนใจเข้าชมและสั่งซื้อได้ที่
www.audiocity.co.th นะครับ